สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ บรรยากาศยามค่ำครับ หลังจากที่รถดันกลับบ้านแล้วนะครับ พี่น้อง กับปล่อยสองทองถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิกล้ามาบ่เพิ่นเห็นดินใหม่ สิกล้าย่างขามมาบ่ เอ้ย ทองทาน ทองทาน เอาเอาสายเคเบิลหัดข้อแล้ว กินใบม่วง ปล่อยออกมากินใบม่วงก่อนขั้นแรก บักม่วงเป็นดอกเลยพี่น้อง เออบักม่วงกำลังเป็นดอกไหม ต้นนี้ดอกหลายเลยเด้นั่น ครับ รถดันกลับแล้ว กลับบ้านแล้วรถดัน บ่กล้าย่างมาไหม มันบ่กล้าย่างขามมาไหมพี่น้องเป็นเห็นดินใหม่ อ่ะเล่นถังเล่นนักอาหารนั่นล่ะเอา ขึ้นไปให้น้ำขวม อืมเอา กระโดดเล่นดินบานนี้ ดึงเด้งดึงเด้งหมองมวนตัวนั้น เฮ้ยบ่กล้าลงดินใหม่ <laughs> พี่น้องมันบ่กล้าเหยียบดินใหม่ไหม มันบ่กล้าเหยียบดินใหม่มันก็ย้านติดตีนมัน มาแต่แม่ ทองทาน อ่ะยืนกินกระถึง ถมดินขึ้นยืนกินกระถึงครับใบอกม่วง อ่ะทองทานตัวใหญ่นะครับ เออยืนกินเอา ปั๊บยื้อถึง <laughs> ทองแท้กินบ่ถึง <laughs> ทองแท้กินบ่ถึงทองทานกินถึง อ่าสบายเลยทองทานว่ะ โอ้ยนี่เด้งามบักม่วงรถไถเพิ่นเกี่ยวลงมานี่รถไถเพิ่นเกี่ยวหักลงมาเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ออกมาผ่อนคลายครับให้ออกมาคลายเครียดนะครับ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้า เพลงนี้มันบ่แม่นเลยพี่น้อง เพลงนี้มันต้องยามมื้อเช้าเด้ มาร้องยามมื้อแลงนี่เลย ตะวันคล้อยต่ำ เตรียมสิมุดขี้ดิน นี่เพลงนี้จังเป็นตะร้องยามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปเล่นอยู่อำเภอทวัดบุรีแม่นบ่พี่น้อง ทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใกล้จากศรีสะเกษพอสมควรนะครับพี่น้องอำเภอนี้ พอมันโยนโยนไปทางพุ่นเลยนะครับ แล้วก็มื้ออื่นหลังจากที่ทำการแสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ดคืนนี้แล้วก็สิเดินทางไปต่อที่ชัยภูมินะครับ เดินทางไปต่อชัยภูมินะครับพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้อง มันเป็นจังใดกับนกเขาสองตัวนี่ไหม ตีกันอยู่เลยไหม ฮะมันเป็นจังไหนมันคือตีกันอยู่เลยแต่สองตัวนี่ มาตีกันอยู่นี่ซื้อดอกแต่ไปตีฟังสาฟังพุ่นเซ็ตถือไอ้กับดักพ่อใหญ่นั่นแท้เอ้าแลนใส่เลยอ่าเป็นไดเป็นไดแน่จริงก็ตามมาไอ้หนูแน่จริงก็ตามมาน้องบ่แน่จริงครับอ้าวงัวน้อยพวกเธอมาทำอะไรอ่ะ พวกเธอมาแย่งแบ้ฉันกินเหรอ <laughs> งัวกับแบ่อยู่นำกันครับมวนกรุบเลยบาทนี่มวนกรุบเลยไหมล่ะอ่าอย่านะอย่าให้แบ้ฉันตั้งลำนะ ถ้าแบ้ฉันตั้งลำแล้วเงียนดังเธอนะ ถ้าแบ้ฉันได้ตั้งลำแล้วระวังเงียนดังของเธอนะหลายๆคนอาจจะบ่เข้าใจคำว่าเงียนดังนะครับ เงียนดังก็คือสันจมูกนั่นแหละพี่น้อง สันจมูกก็คือเงียนดังนะครับแหมบักน้อยๆนี่ดื้อแฮงเลยพี่น้องนี่ บักไอ้ชาโลเล่นี่ แม่ชาโลเล่สีขาวครับ พ่อกับชาโลเล่สีขาวนะครับ แบบผสมโต้ครับพี่น้องไม่ได้ผสมหลอด แต่ว่าพอแต่ผสมออกมาแล้วลูกออกมาเป็นชาโลเล่สีแดงครับ พี่น้องเบิ่งมันเป็นไปได้อย่างไรครับ นี่งัวหน่อยตัวนี้ ดื้อพร้อม เดี๋ยวมันก็ไป เศร้าไอ้ถังน้ำขวมลงมาอีก คือซุมื้อ เอาไป แบน้อยออกสำรวจพื้นที่แล้วพี่น้อง ออกสำรวจพื้นที่ ย่างเลาะสำรวจพื้นที่แล้วครับ เนาะเขาเฮ็ดอีหยังวะพุ่นน่ะ เขาถมที่ฮอดไสวะ ฮะ เอา เอางัวไร <laughs> งัวน้อยไล่แล้ว เอาไปสำรวจพื้นที่แล้วพุ่น เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาเอาโอ้โอ้เบิ่ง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 โอ้ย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  เออเอาเอาเอาเออเอาเอาเอาโอ้ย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 คอหักคอเงียน แดนสักกะโยงกระโดดข้อหักคอเงียน เออเอาเอาเอายืนกิน <laughs> สิยืนกินใบม่วงครับพี่น้อง ต้องหาหยังมาว่างให้เพิ่นง่อยนะครับเพิ่นจึงสิกินได้ อ่ะสำรวจพื้นที่สิลงไปได้บ่น้อเขาจะว่าเอ้าเอ้าเอ้าแล่นอ้อม มันคือสูงแหน่บ่กล้าลงดอกพุ่นนะเอ้า เอ้าสิไปลงหม่องใด เอ้า ไปอีกแล้วพุ่น เอาไปอีกแล้ว เอาเอาเอา โอ้ โอ้ โอ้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  มาพี่ เอ้า มามามา ทำแล้วมาเขาคอก เอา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 เออเอาไป เขาคอกได้แล้ว อ่ะขอบคุณทุกแรงใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อครับพี่น้องฝากเบิ่งโฆษณานะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ